กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกับรายการ Return Review กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำ DX ของ Master Brave นะครับเซตที่ หนึ่ง มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างก็จะมีตัว driver ตัวสล็อตด้านข้างนะครับที่เก็บกาแชทแล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย ตัวดาบนะครับ แล้วก็ตัวกาแชทที่เป็นตัวกิมมิคหลักของเรานั่นเองนะครับ อย่างแรกก็จะมาดูที่ตัว driver นะครับ ตัว driver ก็มีขนาดที่อ้วนอยู่เหมือนกันนะ ผมมองว่ามันอ้วนนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ข้างในเลยนะครับ ตัวสีก็จะเป็นสีชมพูตัดกับสีเขียวสว่างเนาะ อันนี้ผมก็ดูมันเหมือนคล้ายๆ แบบแว้นๆหน่อยแป๊ดๆหน่อยนะครับ ให้มันเข้ากับร่าง body ของพระเอกนะครับ อ่า ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวกระจกนะ กระจกสะท้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนระบบ เดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกระจกที่เป็นหักมุมหักเหของแสงนะครับ เวลาเสียบกาแชทเข้าไปอ่ะ ตัวรูปอ่ะมันจะออกมาข้างหน้านะครับ ไม่ใช่หันข้าง เพราะกระจกมันเอียงนะครับ มัน slope ลง ตัวนี้ก็จะเขียนว่า Gamer Driver นะครับ ก็เป็นแนวสไตล์แบบเกมเลยเนาะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ตัวนี้เป็นแค่พลาสติกใส่กับกาแชทธรรมดานะครับ มาเราก็จะมาดูตัวติดด้านข้างนะครับของเข็มขัดนั่นเอง อันนี้ก็ต้องซื้อแยกนะ ไม่ได้ขายรวมมานะครับ ก็ต้องเก็บเงินซื้อแยกอีกทีเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้นะครับเสียดายมาก ถ้าเหมือนในซีรีส์เนี่ย เวลาเรากดปุ่มเนี่ย เวลาเราไม่ได้ใส่กาแชทอะมันจะเป็นการเปลี่ยน stage มันจะเป็นการ stage selection ก็คือการเลือกด่านเลือก stage นั่นเองนะครับ แต่ในตัว DX ของจริงที่เอามานำขายเนี่ย คือมันทำไม่ได้อย่างนั้นนะครับ เพราะมันไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม หลักๆมันก็เป็นแค่ตัวเก็บกาแชทนะครับ เก็บได้แบบกาแชทธรรมดาเนาะสองชิ้นนะครับ รวมใส่ท่าไม้ตายก็เป็น สาม ชิ้นนั่นเองนะครับผม และในส่วนต่อมาก็จะเป็นพระเอกของเราครับ ก็คือกาแชทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียนว่า Title Quest นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์เนาะของอัศวินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ถ่านกระดุมนะครับ สาม เม็ดนะครับผม ตัวปิดเปิดไม่มีนะ นี่ก็จะเป็น Title Quest นะครับ พระรองของเราหน้าตาแบบนี้เนาะ โอเค เรามาลองเล่นเสียงกันดูนะฮะ มันก็จะร้อง Title Quest อันนี้ก็จะเวลา Game Over อันนี้ก็เวลาเราชนะนั่นเอง มันก็จะเป็นการสุ่มกันไปนะครับผม ลูกเล่นของกาแชทที่เวลายังไม่เสียบก็มีเท่านี้นะครับ และเราก็จะมาเริ่มทำการเฮนชินเป็น Mask Rider Brave กันนะครับเฮนชินร่างนี้ก็จะเป็นร่างเลเวลหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะ ต่อมาเป็นเลเวลสอง เท่านี้เราก็จะกลายเป็น Master Brave Level ทู เรียบร้อยนะครับผมก็ดีไซน์ของเข็มขัดก็เป็นประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูใส่ในช่องที่สองนะครับ ถ้าสมมุตินำกาแชทเนี่ยใส่ช่องนี้จะเป็นยังไง มันก็จะเงียบไปก่อน ให้กาแชทอันแรกเล่น เสียงก็จะสั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะมาลองใช้ท่าไม้ตายกัน อ่า มันก็จะเป็นเสียงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูแสงกันนะ จะมีแสงตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นเสียงจบอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เป็นรูปแบบธรรมดา ในส่วนต่อมานะครับ เราก็จะมารีวิวตัวกาชาคองซอสนะครับผม Interior Design นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเปลวไฟเนาะ ตัวดาบ อันนี้จะเป็นปุ่ม A ปุ่ม B นั่นเอง นี้เป็นปุ่มสลักตัวกดนะครับ ให้เกิดเสียง ข้างหลังก็จะเป็นตัวที่ใส่กาแชทนะครับ ลำโพงอยู่ฝั่งนี้ สวิตช์ปิดเปิดฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโหมดน้ำแข็งนะครับผม อ่า ใส่ถ่าน สาม เอ นะครับ สองก้อนตรงนี้นั่นเอง อ่ะ มาดูเสียงกัน เสียงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่มีไฟ แอล อี ดี นะ ลองมาดูกดคอมโบ ถ้าเรากดหนึ่งที กดสองที ถ้ากดหนึ่งกับสองเนี่ย จะไม่มีเสียงคอมโบ แต่ถ้ากดสามทีจะคอมโบนะครับ ครั้งที่สี่จะไม่มีนะ ตัวลูกเล่นตัวนี้ ลองมาเปลี่ยนโหมดกดปุ่ม A อ่า ก็จะเป็นโหมดน้ำแข็งนั่นเอง เสียงฟันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับกาชาคอง ซอสนั่นเอง คิเมวะสะ แล้วเรามาลองดูกันนะครับว่าถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดน้ำแข็งเนี่ยเสียงท่าไม้ตายจะต่างกันไหม ก็คือเสียงเดิมนะครับผมแค่เป็นเสียงเอฟเฟกต์ของการฟันน้ำแข็งแค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างครับ จบกันเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว DX Brave Set ที่หนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามเซตที่ สอง แล้วก็เซตที่ สาม หลังจากนี้ด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย